ก็โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่กับผมบัมกันเลยครับ ก็ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกม Hungry Shark World นะก็ <coughs> วันนี้นะผมก็จะมารีวิวฉลามตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานานแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะ <coughs> ก็ผมซื้อเตรียมทุกคนมาให้ ผมซื้อเตรียมให้ทุกคนดูกันนะ ก็เจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ ผมซื้อแล้วก็เตรียมของเปียงไว้แล้วนะฮะ ก็ดูหน้าตามันดิทุกคน หน้าตามันทุเรศมากเลยทุกคน หน้าตามันน่ากลัวมากเลยทุกคนนะ ดูดิทุกคน โอเคนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้กันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงไปกันเลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มไปดูคลิปนี้ก็ <coughs> อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะ
คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ไปดูคลิปก็ได้เลยนะฮะ ไปโลกไหนดี แปซิฟิก หมุนสุ่มมัน โอเค ไป พอดีมันสุ่มได้ที่ทะเลเนี่ยนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าทะเลอะไรเหมือนกันนะ ก็ตัวนี้มีพลังเนี่ย ดูทุกคน ตัวมันใหญ่มากเลยนะ ต้องเก็บ ต้องเก็บนะให้ครบ กิจต้องเก็บ ไซส์ใหญ่อยู่นะทุกคนตัวนี้ ต้องยืนแช่นะ สองแล้ว เก็บถึงอันไหน ถึงนั่นอันที่เท่าไหร่ครับผม โอเค ให้เก็บอะไรก็ไม่รู้ เก็บไปถึง 105 คน โอเค ไม่รู้เก็บแล้วจะได้อะไรนะ เดี๋ยวลองดู ต้นฟองอะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อ ฟองของลูกเลย มานี่ โอเค สวยอยู่นะ ดูใกล้ๆไว้ โอเค สวยงาม สวยงามจริงๆ ใช้พลังเรือ พลังดูด พลังของสัตว์ประหลาด นี่ จะหมดแล้วยังเวลา พลังของข้ามันยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าสามารถลอยได้ด้วยทุกคนดูดิ OP มากเลยทุกคน ลอยได้ด้วยทุกคน OP จัดจัด OP มากทุกคนมันอย่างโคตร OP อ่ะทุกคน OP มาก โอ้ต้องเป็นการคลิก
คลิกที่พลังแล้วมันก็จะระเบิด
คือการหยุดพลังนะทุกคน เฮ้ยพลังเฟี้ยวมากเลยทุกคน พลังอย่างเฟี้ยวอะตอนนี้ โอเค นี่แน่กินเลย โดน อะไรเจ้าโดน อุ้ยทุกคนตัวนี้ใช้ชีวิต ได้ทั้งบนบกบนน้ำมันเนี่ย อะไร อะไรเราอะไรเรา ลอยได้นะเฟ้ย ลอยได้ตลอดเลยนะรู้ป่ะ เนี่ยฉันอะลอยได้ ฉันลอยได้นะ โอเค เกมนี้เล่นได้ทั้ง มือถือนะ เล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็เล่นได้ทั้งในคอม เกมนี้ มันแต่ว่ามันเป็นเกมมือถือนะทุน หายอะ ดูดพลัง yes เรียกว่าใช้พลังไม่จำกัดเลยก็ได้นะ มันไม่มีทางหมดอะ ผมชอบอัปเดตใหม่ของเกมนี้นะคือ เวลาเราพุ่งไปใส่เรือดำน้ำแบบปกติไม่ได้กด speed อะ คือเราจะไอ้นี่เว้ยทุกคน เรียกว่าไงมันจะกัดแทนทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยว หาเรือดำน้ำก่อน แถวนี้มีเรือดำน้ำไหม โอ้ย นี่ไงทุกคนเดี๋ยวผมจะพุ่งไปปกติให้ดู อ้าว ไม่ใช่สำหรับตัวนี้แน่เลยทุกคน น่าจะบางตัวกัดนะทุกคน ผมว่า ไม่ก็เกมมันบั๊กนะ โอเค มันดูดเข้าไปหมดเลยทุกคน นี่ระเบิดเลยเป็นไงล่ะ ผมชอบนะเท่มากเลย ตัวเนี้ย คืออยู่ได้ทั้งบนบกบนน้ำอะ เรียกว่าอยู่ได้ทั้งสองที่เลยก็ได้ โอเค นี่ไง ทำลายให้หมด อะไรขวางหน้าก็ทำลายให้หมด มือเก็บไปทำเพื่ออะไรนะ เราเก็บไปก่อนเถอะ โอ้ยโดนกัดโดนกัด โอเค อะไรลุง ฉลามขาว สวัสดีครับพี่เมกพี่เมกได้ข่าวว่ามาทำอะไรแถวนี้ครับพี่เมกพี่ขาว ทำอะไรแถวนี้ครับ พี่เมก นี่แน่ ทำอะไรมา ทุกคนดูดิระเบิดใหญ่ยังดูดเข้าไปได้ ยังชอบอะ เท่มากเลยทุกคน ไอตัวเนี้ยโหด OP ด้วยทุกคน OP เจียดเจียด OP โคตรโคตรทุกคนตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้มันตัวเล็กสามารถลอดช่องได้ ลอดช่องหมายความว่าไงวะ ย่านี่ ตัวนี้ปกติเราจะต้องพุ่งขึ้นไปใช่ไหมแต่สำหรับตัวนี้ คือ วันนี้อยากขึ้นไปข้างบนวะโอ้บินขึ้นมาดีกว่า <laughs> อย่างเงี้ย สำหรับตัวนี้นะ ก็ ตัวที่ OP จัดๆเลยนะ แนะนำ ตัวเนี้ยเหมาะกับการฟาร์มเพชรหาเพชรมาก มา เหมาะกับการฟาร์มเพชรและหาเพชร ตัวนี้ อะไร ดูดให้หมดเลยดูด Structure Void มาดูดหมด เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้จะถึงช่วงเวลาเมกาแล้วนะ อุ้ยโหดแน่นอนทุกคน กินได้ทุกอย่างนะตอนนี้ ผมจะลองดูดทุกอย่างเข้ามาให้หมดนะฮะ โอ้โหคน มันโหดมากเลยนะท่านผู้ชมคือ นี่แน่เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ คนคือ โอ้โหตอนนี้เลือดมันลด พวบเลยนะทุกคนตอนนี้ อะไรอะไรกินให้หมดกินให้หมดตอนนี้หิวกระหายแล้วนะตอนนี้ฉลามเรา มา Structure Void เลยตอนนี้ เรา Structure Void ตลอดได้เลยนะเนี่ย มันก็ไม่มีทางหมดอะคน ตัวนี้โหดมากคน โหดจัดๆอะ OP มากตอนเนี้ยผมชอบ แนะนำเป็นตัวที่โหดที่สุด ของเกมนี้ก็ได้ ตัวที่โหดที่สุด ของเกมนี้ก็ได้โหเมกาโลดอนมันยังดูดเข้าไปอ่ะทุกคน คิดดูดิตัวมันเล็กกว่าเมกาโลดอนแต่ว่าไซส์มันใหญ่กว่าแล้วมันดูดเข้าไปได้ยังไงคิดดู โห ยังโหดทุกคน คิดดูมันโหดขนาดไหน ดูเลือดผมทุกคน ลดควบควบอ่ะ ยิ่งกด speed ยิ่งลด มา ใช้พลังแห่ง speed ใช้พลังแห่งการ มีของ มาอะไรขวางหน้าขวางทางก็เก็บได้หมดครับผม สวยพี่สวยครับผม วันนี้สวยพี่สวยครับผม เดี๋ยวผมว่านะวันนี้ผมไป เยี่ยมเยียนพี่เมกาโลดอนดีกว่านะวันนี้เพราะว่าผมคิดถึงพี่แกนะทุกคนพี่แก คิดถึงพี่แกนะวันนี้ ผมว่าจะไปหาพี่แกนะ พี่แกอยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อย เจอเจ้าตัวแล้วทุกคนเจ้าตัวหายไปแล้ว เอาผมกินเข้าไปแล้วดีกว่า เอาเมกาได้ไงวะทุกคน แล้วก็โกลัสคืออะไรวะ บักเมกาบักโกลัส เอา ได้บักเหรอ กี้มันจะบักแต่ก็ไม่ได้บักทุกคน มีเสียงเพลงของเมกาอยู่นะ ไม่หมดแล้วก็ดี เสียงเพลงเมกา ยินไหมทุกคน เสียงเพลงไมค์ของเมกายังไม่หายเลย เมกากับโกลัสอะ ออกมา เยี่ยมเยียนมาหาพี่แกหน่อย พี่แกมาทำอะไรเนี่ยพี่ มาหาพี่แกหน่อยว่า พี่แกตายแล้ว นี่แน่ ดูดเข้ามา ดูดเข้ามาให้หมด ตุ่มเนี่ย ผมเป็นเทพเจ้าของวันนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่าผมอยู่บนฟ้าผมไม่อยู่ได้อะทุกคน เออ คิดดูดิ มันสบายขนาดไหนอะหมีตัวเนี้ย แต่ว่าหลอดอาหารเริ่มไม่มีละแหละ ตายแหะ ก็โอเคนะ ก็สัตว์ประหลาดเจ้า ก็เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะท่านผู้ชม ก็โหดใช่ย่อยนะ ก็สำหรับวันคลิปนี้นะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม อุ้ย อันตรายรัวๆ เลย ปลดล็อกไหม ปลดล็อกครับผม เย้ บ๊ายบายนะฮะ